กลไกการทำงานของสมุนไพรริดเฮิร์บ สำหรับอาการริดสีดวงทวารหนัก สมานแผล ช่วยห้ามเลือด ทั้งริดสีดวงทวารหนักชนิดมีหัวและไม่มีหัว ลดความผิดปกติของหลอดเลือดบริเวณที่มีอาการริดสีดวงทวารหนัก หัวริดสีดวงทวารหนักยุบฝ่อ ฤทธิ์จากตัวยาสมุนไพรสำคัญหลายชนิด ต้านการอักเสบบริเวณที่มีอาการ และบรรเทาอาการปวดด้วยกลไกธรรมชาติจากส่วนผสมของสมุนไพรริดเฮิร์บ กระตุ้นการทำงานของลำไส้ ช่วยให้อุจจาระไม่เป็นก้อนแข็ง ลดความเจ็บปวดของการถ่ายหนัก ริดเฮิร์บ ปลอดภัยต่อสุขภาพ ควบคุมมาตรฐานการปรุงยาสมุนไพร โดยเภสัชกรแพทย์แผนไทยผู้เชี่ยวชาญ ทายาทนายแพทย์ละอองบัวสิริผู้ก่อตั้งสมุนไพรบ้านหมอละออง ประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี ริดเฮิร์บ สมุนไพรสำหรับอาการริดสีดวงทวารหนักชนิดรับประทาน ผู้ป่วยระยะแรกแนะนำให้รับประทานครบสองเดือน รวมสี่กระปุก ผู้ป่วยที่เป็นมานานเรื้อรัง ให้รับประทานอย่างน้อยสี่เดือนรวมแปดกระปุก เพื่อผลการรักษาที่มีประสิทธิภาพ ต้องรับประทานต่อเนื่องจนกว่าจะหายจากอาการที่มีอยู่ หลักการรับประทานสมุนไพรนั้นต้องรับประทานต่อเนื่องและใช้เวลาสักระยะถึงจะเห็นผลการรักษาที่ชัดเจนโดยรับประทานตามขนาดที่กำหนด ริดเฮิร์บ บ้านหมอละอองผสานหกสมุนไพรสำคัญและสมุนไพรอื่นๆ ช่วยให้ชีวิตห่างไกลริดสีดวงทวารหนัก